สวัสดีค่ะ พี่จอยเองนะคะ วันนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนมาหุงข้าวทำซูชินะคะ อันนี้คือข้าวญี่ปุ่นนะคะ ข้าวที่ใช้ทำข้าวซูชิ ก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดป้อมๆกลมๆนะคะ สั้นๆ short grain นะคะ วันนี้พี่จะหุงแค่2 ลิตรนะคะ นี่นะคะ2 ลิตรตรงนี้ คือการหุงข้าวซูชินะคะ พี่จะใช้ปริมาณข้าวกับน้ำในปริมาณเท่าๆกันนะคะ อันนี้ข้าว2 ลิตร พี่ก็จะใส่น้ำ2 ลิตรนะคะ 2 ลิตรได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ทำการล้างข้าวก่อนนะคะ พอเราตวงเสร็จนะคะ เราก็ล้างข้าวก่อน ล้างจนน้ำซาวข้าวใสๆนะคะ อันนี้คือรอบที่6แล้วนะคะ อันนี้น่าจะได้แล้วพี่ว่า นี่นะคะ รอบที่6น้ำก็จะใสๆประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระชอนนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำนี่นะคะ พอล้างข้าวเสร็จแล้วเราก็ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ให้ไม่มีน้ำสักหยดเลย เดี๋ยวเราค่อยหุงข้าวนะคะ พอสะเด็ดน้ำแล้ว เราก็ใส่หม้อหุงข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าพี่จะใช้ข้าวกับน้ำในปริมาณเท่าๆกัน อันนี้คือข้าว2 ลิตร พี่ก็จะใส่น้ำ2 ลิตรนะคะ แล้วก็กดนะคะ ก็จะใช้เวลาหุงประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวพอสุกไฟก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวรอข้าวสุกแป๊บนึงนะคะ ในขณะที่รอข้าวสุกนะคะ เราก็เตรียมอ่างผสมข้าวนะคะ ข้าวก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะออโตเมติกนะคะ ไฟก็จะขึ้นเป็นสีเหลือง ในการหุงข้าวซูชินี่ก็จะเหมือนคล้ายๆกันกับข้าวไทยเนี่ยนะคะ ถ้ามันแข็งเกินไปเราก็ใส่น้ำเพิ่ม ถ้ามันนุ่มเกินไปเราก็ ลดน้ำลงนะคะ เราก็ เทข้าวลงในอ่าง ผสมข้าวนะคะ แล้วเราก็เลือกไอ้ที่เป็น แห้งๆที่เป็นไม่ไหม้ออกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ข้าวซูชิแข็งนะคะ พอเลือกที่เป็นไม่ไหม้ออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่กับ อันนี้เป็น น้ำหมักข้าวซูชินะคะ sushi rice vinegar พี่ก็จะผสมกับ rice vinegar นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลกับเกลือนะคะ ผสมเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลงไปในข้าวเลยนะคะ อ๋อปริมาณที่ใช้นะคะก็คือพี่หุงข้าว2ลิตรนี่ใช่ไหมคะ พี่ก็จะใส่ sushi rice vinegar นี่ประมาณ4ขีดนะคะ4ขีดก็คือประมาณ400 ml นะคะ เราก็ผสมให้เข้ากันดีนะคะ ตอนนี้ก็ ผสม เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้สัก3นาทีนะคะ เพื่อให้ ข้าว ดูดซึมน้ำส้มนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวซูชิ